เราเต้น ทางเลือกที่สองคืออะไรครับ Kacha
คืออะไรพี่
ทางเลือกที่สองคือแม็กกับ Kacha ร้องเพลงคู่
อ่า
ให้แฟนคลับ เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ขอบคุณมากครับที่เลือกทางเลือกสอง
เอางี้ได้ไหมเดี๋ยวเราร้องไปแล้วเราเต้นไปได้ไหม จะดูรูดเสาอย่างเดียวมันไม่ใช่ทางเรา
ใช่ใช่ไหม
หน้าตามันแมนอย่างเราไม่ให้เรารูดเสาโอ้โห
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เอามา จัดไปเลยดีกว่าเฮ้ย คนละเพลงเลยพี่คนละเพลง พี่แกล้งดีกว่า อาสาวพร้อมแล้ว โอ้ยพอเถอะ ช่วยร้องด้วยนะครับอย่างนี้ วันนี้ก็ดีใจมากนะที่ได้เจอน้องครั้งแรกนะครับไม่เคยทำงานด้วยกันเลย
เจอครั้งแรกปั๊บก็รูดเสาปุ๊บ
ช่วยร้องด้วยนะ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกล ห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรอีก